ค่ะจากลูกที่ได้รับพระราชทานรางวัลลูกกตัญญูในปีนี้ด้วย คุณอิงฟ้าเป็นตัวแทนของลูกๆกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะก็ รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้รับรางวัลพระราชทานลูกกตัญญูนะคะแล้วก็ได้รับจากพระหัตถ์ของท่านเลยด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นปีแรกแล้วก็ครั้งแรกที่ได้รับรางวัลก็อยากจะเป็นตัวแทนฝากบอกถึงเยาวชนนะคะหรือว่าทุกๆคนที่ได้ดูรายการอยู่นะคะอยากจะบอกว่าการทำความดีหรือว่าการส่งมอบความรักให้กับคุณแม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแค่วันแม่วันเดียวสามารถที่จะทำได้ในทุกๆวันนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโอกาสที่เราจะได้อยู่กับท่านจะมีถึงเมื่อไหร่เนาะเพราะว่าเวลาก็เป็นเรื่องของความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดอย่าลืมที่จะบอกรักถ้าหากว่าไม่มีเวลาอย่างน้อยก็โทรไปคิดถึงนะคะหรือว่าถามไถ่กันสักนิดนึงนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนาะแสดงความรักกันเยอะๆโดยเฉพาะในวันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชพร้อมกับคุณอิงฟ้าแล้วก็ตัวแทนลูกๆกตัญญูในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสุขสันต์วันแม่นะคะดิฉันจะ